ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตามกันยาวๆครับเรื่องนี้นะครับในการที่ใช้นอมินีนะครับถือครองนะครับที่ดินสปก700 ไร่ที่สระบุรีเป็นบริษัทเอกชนรายใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และเป็นบริษัทก่อสร้างซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดมานานแล้วและมีการแจ้งให้ทำการตรวจสอบตั้งแต่ปี 2565 และเมื่อปี 2566 DSI ได้มีการสรุปข้อมูลต่างๆนะครับส่งไปให้ทางสปกแต่ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรและยังไม่ได้ดำเนินการอะไรจนล่าสุดตามที่เราทราบข่าวก็คือทนายอั๋นนะครับไปที่ DSI ไปยื่นเรื่องให้ทำการตรวจสอบนะครับสปกทั่วประเทศว่ามีการทุจริตมีการคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการออกเอกสารสิทธิ์คอร์รัปชันหรือเปล่าและมีการพูดถึงประเด็นนี้นั่นก็คือประเด็นที่นะครับ พื้นที่สปกนะครับถูกยึดครองโดยบริษัทเอกชนรายใหญ่นะครับเป็นบริษัทก่อสร้าง ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์และบริษัทก่อสร้างนี้รับโครงการของภาครัฐด้วยนะครับประมาณ700ไร่อยู่ที่หมวกเหล็กสระบุรีซึ่งแน่นอนครับพอเรื่องนี้นะโดนเปิดเผยโดยทนายอั๋นก็มีการไปขุดไปคุยนะครับและก็มีการไปสอบถามทาง DSI นะครับว่า DSI มีการตรวจสอบเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่ง DSI บอกว่าแน่นอนครับมีการตรวจสอบเรื่องนี้และได้ส่งเรื่องนี้ไปให้กับนะครับทางสปกเรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าทางสปกเองยังไม่ได้ดำเนินการอะไรซึ่งแน่นอนถามทาง DSI ว่าจำข้อมูลอะไรได้ไหมซึ่งแน่นอนครับว่าทาง DSI บอกว่าส่งไปตั้งแต่ปลายปี 66 เนี่ยจำข้อมูลที่ชัดเจนไม่ได้แต่มีการส่งเรื่องนี้ไปแล้วซึ่งแน่นอนครับนักข่าวก็ได้ไปตามที่ทางสปกนะครับสปกก็บอกว่า ขอตรวจสอบก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงมีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเพียงแค่ประมาณวันหรือ2วันก็มีการออกมาบอกว่ายืนยันว่า DSI เนี่ยมีการส่งให้จริงนะครับมีการส่งให้จริงแต่ขอตรวจสอบข้อมูลก่อนแล้วหลังจากนั้นล่าสุดตามข่าวที่ล่าสุดที่ออกมานะครับว่านะครับทางสปกนะครับใหญ่เนี่ยได้บอกให้สปกสระบุรีทำการตรวจสอบเรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจจะตรวจสอบถึงเมื่อไหร่จะตรวจสอบเวลาไหนหรือจะเพียงแค่บอกว่าตรวจสอบแล้วเพื่อให้นักข่าวไม่ติดตามเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับต้องการทวงทรัพย์สมบัติของชาติมาเป็นทรัพย์สมบัตินะครับของชาติต่อไปเอาพื้นที่นะครับทั้ง700ไร่เนี่ยไปให้ประชาชนที่นะครับต้องการพื้นที่ทำมาหากินจริงๆต้องการพื้นที่ประกอบสัมมาอาชีพจริงๆต้องการพื้นที่อยู่อาศัยจริงๆไม่ใช่เป็นของนายทุนเรื่องนี้คงต้องติดตามและนะครับเรื่องนี้มันบอกว่านะครับไปถามสปกสปกบอกว่า DSI เนี่ยแจ้งมาจริงสปกสั่งสอบไปแล้วนะครับข้อมูลนอมินีเอกชนถือครองสปก700ไร่จังหวัดสระบุรีนะครับสปกบอกว่าสั่งสอบแล้วนะครับให้ทางสปกสระบุรีตรวจสอบแต่คำถามคือถ้าเรานิ่งเฉยไม่ติดตามผมว่าเรื่องนี้เงียบแล้วสุดท้ายนะครับ บิ๊กเอกชนรายนี้ก็ถือครองสปก700ไร่ต่อไปและอาจจะเป็นโฉนดถ้าเราไม่ติดตามเรื่องนี้นะครับเพราะอย่าลืมเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดเกิดมานานแล้วแต่ไม่มีข่าวออกไม่มีข้อมูลออกมาสปกก็นิ่งเฉยทุกอย่างก็นิ่งเฉยจนทนายอั๋นเอาไปเปิดถึงได้ออกมาเป็นข่าวเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้ครับ วิณโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.ยืนยันเป็นทางการ DSI ส่งข้อมูลปัญหานอมินีบิ๊กเอกชนถือครองที่ดินสปก. 700 ไร่สระบุรีให้จริงสั่งการนะครับจังหวัดเข้าตรวจสอบแล้วเน้นย้ำให้ดูคุณสมบัติผู้ที่รับแจกขบวนการขั้นตอนลั่นหากพบดำเนินการไม่ถูกต้องให้จัดการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด จากกรณีสำนักข่าวอิสราได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าในช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ได้ส่งข้อมูลการสอบสวนกรณีบริษัทเอกชนรายใหญ่ใช้พนักงานบริษัทและบริษัทในเครือ เป็นตัวแทนหรือว่านอมินีในการเข้าไปยึดของที่ดินสปก. 4-01 เพื่อใช้ไม่น้อยกว่า700ไร่เนื้อที่นะครับไม่น้อยกว่า700ไร่ในพื้นที่อำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เข้าไปติดตามการตรวจสอบตามขั้นตอนทางกฎหมาย ล่าสุดนายวิณโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.เปิดเผยสำนักข่าวอิสราขณะนี้ได้สั่งการไปยังสปก.สระบุรีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เพิ่มเติมแล้วนะครับหลังจากตรวจสอบข้อมูลกับฝ่ายกฎหมายทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทางลับที่สปก.ได้รับการประสานข้อมูลมาและมีการแจ้งให้ทางนะครับจังหวัดสระบุรีตรวจสอบข้อมูลก่อนหน้านี้และพบว่าต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอีกหลายส่วน เรื่องนี้ผมได้แจ้งให้สปก.จังหวัดสระบุรีไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วโดยเน้นย้ำให้ไปดูทั้งในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับแจกที่ดินขบวนการขั้นตอนการแจกที่ดินว่าดำเนินการถูกต้องตามระเบียบหรือไม่หากพบว่ามีการดำเนินการไม่ถูกต้องให้จัดการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนายวิณโรจน์ระบุนายวิณโรจน์กล่าวย้ำว่านะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ถือครองที่ดินสปก. 4-01 นั้นสปก.ให้ความสำคัญในการติดตามการตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มาโดยตลอด เจ้าหน้าที่รายใดที่ประพฤติไม่เหมาะสมมีการสั่งลงโทษตามระเบียบกฎหมายอยู่มาตลอดนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่รายใดปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องมีผลงานที่ดีก็มีการตอบแทนและเลื่อนรางวัลให้นะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลจากทางสปก.ที่ออกมาว่าตอนนี้ได้ส่งเรื่องไปที่สระบุรีแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าข้อมูลนี้นะครับส่งเรื่องไปเนี่ยนะครับหลายวันแล้วหลายอาทิตย์แล้วแต่ทางสระบุรียังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยหรือยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมาคำถามคือนะครับทางสปก.บอกว่าเอ๊ะมีการตรวจสอบเนี่ยอยู่ตลอดเวลามีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องมีการตรวจสอบแล้วที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับที่ไปบุกรุกในที่สปก.เป็นพื้นที่ของสปก.แต่เป็นโรงแรมไปได้ยังไง เป็นรีสอร์ท เป็นบ้านพัก นะครับเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านพักเป็นคาเฟ่หรูๆและที่สำคัญมีการจัดสรรเป็นที่ดินนะเป็นการขายบ้านด้วยซ้ำทำเป็นหมู่บ้านก็มี คำถามคือสปก.ตรวจสอบยังไงครับตรวจสอบแบบไหนครับ ทำให้เห็นดิครับไม่ใช่วันนี้บอกตรวจสอบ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 แต่ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนไม่ได้มีอะไรออกมาเลยเอาง่ายๆนะครับที่ภูเรือ 6,200 ไร่ นะครับกี่ปีแล้วยังไม่ได้กลับคืนมาเลยนี่คือที่ดินนะครับเอายกตัวอย่างที่ภูเรือเนี่ย 6,200 ไร่เมื่อไหร่จะได้กลับคืนมาเมื่อไหร่สปก.จะดำเนินการตามที่พูดตามที่บอกให้ประชาชนอย่างผมนะได้ชื่นใจสักทีนึงว่าโอ้โหสปก.ทำงานตรงไปตรงมาสปก.ทำตามนโยบายของตัวเองนะครับและที่บอกว่าวันนี้นะครับพนักงานนะครับหรือเจ้าหน้าที่นะครับพฤติการไม่เหมาะสม มีการลงโทษมีการจำคุกหรือเปล่ามีการดำเนินคดีมีการอายัดทรัพย์หรือเปล่ามีการชดใช้หรือเปล่าหรือแค่ผิดกฎระเบียบ นะครับลงโทษเพราะผิดกฎระเบียบคาดโทษเอาไว้เสร็จท้ายก็จบอย่างเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับที่ภูเก็ตเห็นป่ะนะครับ สุดท้ายก็โผล่ออกมาอีกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีข่าวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีข่าวมีอะไรออกมามันถึงจะมีการขยับมีถึงจะการขยื่นค่อยๆโผล่ขึ้นมาเวลาที่มีข่าวก็ออกมาโอ้โหเดี๋ยวจะจัดการอย่างนั้นเดี๋ยวจะจัดการอย่างนี้เดี๋ยวจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะทำแบบนี้แต่ถึงเวลาเงียบหายนิ่งเฉย แบบนี้แหละครับจะให้ประชาชนอย่างผมเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่ผมไม่อยากจะเชื่อมั่นนะครับผมอยากจะเชื่อมั่นผมอยากจะไว้ใจว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทำงานตรงไปตรงมาทำงานได้ให้กับประชาชน แต่ผลงานที่ผ่านมาน่ะมันเห็นอะไรบ้างมันได้อะไรบ้าง สุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับผมอยากรู้ว่าที่ดินของสปก.ทั่วประเทศเนี่ย ยังเป็นพื้นที่เกษตรกรหรือเปล่า เป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือเปล่าเป็นพื้นที่ของประชาชนเข้าไปทำมาหากินเป็นพื้นที่ของประชาชนไปประกอบสัมมาอาชีพไปเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหรือว่าทุกวันนี้สปก.ที่ออกมาเนี่ย นะ เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นสนามกอล์ฟไปหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมข้องใจนี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมต้องติดตามก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ส่วนใหญ่นักข่าวที่ออกข่าวนะครับที่ข่าวเนี่ยเขาก็ออกข่าวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่น้อยนักที่จะมีสำนักข่าวที่คอยติดตามเรื่องนี้คอยเอาเรื่องนี้มาถามอย่างกับผมบอกแล้วว่าวันนี้สปก.บอกจริงๆครับนะครับเรื่องนี้นะครับสปก.บอกว่า ครับสปก.สำนักงานใหญ่บอกว่าเนี่ยสั่งไปแล้วสั่งไปที่สปก.สระบุรีแล้วให้สปก.ตรวจสอบแล้วนะครับถ้าดำเนินการถ้าผิดจริงก็จะดำเนินคดีเลยเอาผิดจริงๆรับประกันไม่ได้นิ่งอยู่เฉย ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วมีอะไรคืบหน้าบ้าง มีอะไรไปถึงไหนบ้าง หรือแค่สั่ง ขี้มูกหรือเปล่าครับ หรือว่าสั่งงาน ถ้าสั่งงานมันก็น่าจะได้งานแล้วว่าเฮ้ยโอเคตอนนี้ทำไปถึงนี่ถึงนี่แล้วทั้งที่ข้อมูลของ DSI ที่ให้มาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว 41 คนทำงานบริษัทเอกชนบริษัทนี้ชื่ออะไร เพราะตอนที่นะครับ ก่อนตอนที่คนให้เบาะแสนะครับ ประชาชนที่ไปให้เบาะแสเนี่ยบอกหมดเลยว่า 41 คนเป็นใครบ้าง อยู่ที่ไหนบ้าง เป็นพนักงานบริษัทอะไรบ้าง บริษัทที่ถือครองบริษัทอะไรบ้าง นี่เขาบอกหมด แต่นักข่าวยังไม่สามารถเอาออกมาพูดได้ เอามาบอกได้ เอามาอะไรได้ เหตุผลเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎหมายคุ้มครองอยู่ เพราะการออกมาพูดเอาออกมาอะไร อาจจะถูกดำเนินคดีได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมีข้อมูลชัดเจนเหล่านี้คำถามคือสปก.ทำไมทำงานช้าครับทำไมสปก.ไม่จัดการให้รวดเร็วครับ ในเมื่อมันมีทั้งชื่อนามสกุลแปลงนะครับ บริษัททุกอย่างนะครับ ประกันสังคมอะไรทุกอย่างแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะ DSI นะครับทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 แล้วสรุปเอาไปปี 66 หลังจากนั้นรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้สปก.นะครับ มันแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้ว DSI ทำให้หมดแล้วทำไมทางสปก.ไม่เร่งดำเนินการ ไม่เร่งยึดคืนที่ดินนี้กลับมา หรือเป็นเพราะว่า พวกเดียวกัน กำลังหาช่องทางที่จะให้หลุดรอด หรือการกำลังจะหาช่องทางฟอกขาวสุดท้ายแล้วที่ดิน700ไร่ก็ตกเป็นอยู่ในมือของนายทุนอยู่ดี ต้องติดตามเรื่องนี้ครับ ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันติดตามครับ ทวงคืนนะครับ700ไร่นี้ 6,200 ไร่ 800 ไร่ ทวงคืนทรัพย์สมบัติของชาติทุกที่ที่สปก.ทำทุจริตคอร์รัปชันเอาไว้ตรวจสอบกันครับ ช่วยกันครับ วันนี้ประชาชนพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน ผมจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ